Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกิ๊กก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะกิ๊กก็จะไปที่เกาะล้านนะคะ ไปอีกแล้ว ไปชลบุรีอีกแล้วจ้ะ ไปเกาะล้านนะคะ ก็คือนัดเพื่อนสาวไว้ที่นู่นนะคะทุกคนเราก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าเรือเกาะล้านเลย บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเห็นเพื่อนแล้วนะ คนนี้ชัวร์แน่ๆ Hello, welcome to my <laughs>
กูก็มาอยู่มาทางไหนเนี่ย
world. เขาทำใหม่ มันมีหลังคา ปกติไม่มี
อ๋อแต่กูแน่มากกูคิดว่ามันเป็นหม่องที่เขาแบบ
ใช่ มึงก็ต้องซื้อตั๋วก่อนไหม
เออ
จะเรือใหญ่ หรือเรือน้อย
จ่ายตังค์ที่นี่เลยค่ะ
เราจะไปขึ้นเรือกันแล้วนะคะทุกคน ก็คือต้องเข้าแถวไปนะคะ คล้ายๆคือแบบทัศนศึกษา
ใช่
<laughs>
คล้ายๆทัวร์ไปเป็นกรุ๊ปเลย
ใช่ เป็นกรุ๊ปนะคะ เราจะไปขึ้นเรือเรานั่งสปีดโบ๊ทนะคะ คนละ150 บาทขาไปนะ ขากลับคือเดี๋ยวนี้ขากลับเขาก็มีให้แล้ว ต้องไปซื้อที่ฝั่งนู้น เขาบอกว่ามีทุกๆชั่วโมง โอเคดูเขาทำใหม่
เออแต่ก่อนเนาะ ร้อนหัวไหม้เลยก่อนจะเดินไปถึงท่าเรือ
ใช่ แต่ก่อนที่ร้อนมาก ทุกวันนี้โอ้โหสบายแล้ว เรือเต็มเลย ถึงท่าหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็แวะทานข้าวค่ะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จก็จะโทรหาที่พักนะคะ ให้มารับเนาะ ได้ไอติมกินไปหนึ่งไม้ค่ะทุกคน พาดวะ พาดวะ
เติมพลังค่ะร้อน
สดชื่น นี่เลยค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะ ข้าวผัดของเรา เอ้ามึงก็สั่งข้าวผัดหรือ
ข้าวผัดหมูอยู่ในหมูหมูอยู่ใน
หมูเหรอจ๊ะ วิญญาณหมู <laughs> กูก็กุ้งประมาณตัวสองตัว ไม่เป็นไร กินได้ กินได้ได้
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้
นี่ค่ะ ชิมก่อน
อืม อย่างกระสันอืม
อร่อย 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 ไปที่พักกันค่ะทุกคนนะคะ รถของที่พักก็จะมารับเรานะคะ ที่พักที่บ้านต้นไผ่เนาะ ในราคา 790 บาท รวมมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถรับส่งท่าหน้าบ้านมากับใครเนี่ย มากับมาดาม
ดาราดารา
ดาราหนังโป๊
<laughs>
ไปจ้า นี่คือที่พักของเราค่ะ บ้านต้นไผ่เบอร์4ไม่ใช่รถเราเบอร์4
อุ้ยสีฟ้าที่มึงมักไง
สีฟ้า
แต่ว่ามันมีแต่สีชมพู
<laughs> ไปกันค่ะ อากาศก็ร้อนๆนะคะ เติมน้ำมันก่อนนะคะ เราก็จะไปเซลฟี่ที่หาดใดหาดหนึ่งสักแห่งหนึ่ง นั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าหาดไหน <laughs> เราจะไปหาดไหนก่อน
ที่ถ้าตรงไปตรงนี้มันจะเป็นหาดอะไรนะ
ไป
สแหม
อ๋อ
อาจจะไม่ก็เปลี่ยน
ค่ะ
ต่อไปตรงนี้ก็ไปหาดนวล
ค่ะ หาดนวล จุดแรกที่เราจะไปนะคะทุกคนก็คือหาดนวลค่ะ แล้วก็เงียนๆไปเช่นเคยนะคะโซเฟอร์ของเรา นะคะ เบื้องหลังนางฟ้านั่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> ไปถ่ายรูปกันจ้าผมมึงฟาดนากูมาตอนนี้ น้ำใสมากค่ะทุกคน โอ้ มาเกาะล้านช่วงนี้น้ำใสมาก ดูนี่ หอยหอย นี่นะคะทุกคนเราก็แวะมาที่ร้านนี้ค่ะ ไอศกรีมสายโจรนะคะ เริ่มต้นที่ลูกละ15 บาทเอง และนี่ก็ได้มาแล้วค่ะทุกคน ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ของมึงอะไร
อันนี้เป็นมะพร้าวแล้วก็วานิลาชีสค่ะอร่อยมาก
เป็นอย่างไรบ้าง อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เลิศมันอร่อยอยู่แล้ว
ใช่
ว่าเคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง อร่อย ไปหาที่นั่งกิน นี่ค่ะทุกคน ไอศครีมสายโจรเกาะล้าน รสสตรอเบอรี่ เริ่มบอกไปว่าเขามีท็อปปิ้งให้ใส่ฟรีด้วยนะ แบบไม่อั้นเลย
ใช่
ไอศครีมก็อร่อย
ถ้าเสาวรสไม่หมดอร่อยกว่านี้
ใช่เสาวรสยิ่งอร่อย ของมึงรสอะไรอะ
มะพร้าวแล้วก็ช็อกโกแลตเอ้ย วานิลาชิป
ชิมหน่อย
ชิมเลย
อร่อย คนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดนะคะ แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกันค่ะ เราไปเล่นน้ำที่หาดไหนนะมึง เราไปเล่นน้ำที่หาดตาแหวนนะคะ ว้าว ระวังรถนะมึง
เอาพวกเธอไม่แข่งกันนะ
โอ้โอ้
กี่ระวังนะ
แข่งอะไรกัน
เหี้ยเอ้ย
สวย ทุกคนจุดชมวิวนะคะ เกาะล้านสวยมาก โอ้ เราก็จะมารอดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ บรรยากาศคือดีมาก และน้ำทะเลคือแบบสีเขียวอ่ะทุกคน แล้วมันแบบใสๆเขียวๆอ่ะ คนเล่นเยอะอยู่นะว่าไม่ได้ บรรยากาศก็ดี ลมพัดนะคะ เมือง <laughs> เราจะไปกินอะไรกันคะตอนเย็นนี้
จริง
ดิงกิ้งที่ไหนคะ
แล้ว นู่น
นู่นไหน
ยังกระทางนู่นไปก่อน
นู่นไป
อุ้ยมันมีตรงนั้นไงที่เราขี่ไปตรงนู้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
แล้วเราก็จะเห็นแสงไฟแดงๆเลยตรงไหนวะ
ตรงไหนวะ เลือกเอาร้านใด นี่นะคะร้านนี้เราจะมา drinking กันนะคะ
เนี่ยวันตอนนั้นที่เราอยู่ตรงนี้หรือเปล่าที่เรากินอ่ะใช่ไหม
ใช่เราต้องไม่สุขเสมอใช่ใช่
ตรงนี้
สุขเสมอตรงนี้
ที่เรากิน
โอ้ โอ้
โอ
อยาก้เล่นมาแต่กับญาติวะ อยากเล่นแต่ก็กลัว
เอาไหมคะแล้วกูถ่ายรูปให้
บอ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 
4,000นึงเพื่อน
กูจิแกล้งไปใส่มึงว่านะ
โชว์แกง
มึงดูลมดิ อู้ ไฮ ไปค่ะทุกคนเราจะไปเล่นน้ำกันนะจ๊ะต่อไปว้าวต่างชาติเยอะมาก อย่าซูนคิงฉันนะ ไปเลย
นี่โค้งวัดใจ
ไป เราใกล้จะถึงจุดที่แบบว่าเป็นโค้งวัดใจแล้วนะคะ
มาวัดใจช่วยกันค่ะ
เรามาวัดใจช่วยกันค่ะทุกคน ไป ว้าว นี่นะทุกคนโค้งวัดใจของเรา
วิ
นี่
งตัวนี้บิ๊กใจแม่วะ
นี่หาวนี่หาว
ไม่เอา
ข้างหน้าทางอันตรายมากมึงเห็นป้ายอยู่พอบานไหม
หนากูแล้วมึง
นี่นะคะ ตรงนี้คือหาดตาแหวนใช่ไหมมึง หาดตาแหวนนะคะคนก็จะเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ มีทุกอย่างเลยเล่นน้ำกิจกรรมเจ็ตสกี banana boat นะคะแล้วก็อาหาร drink เครื่องดื่มที่พักคือหาดตาแหวนมีครบทุกอย่างเลย ไปจ้ะโอ้โห มันเยอะมาก โคตรแข็งโคตรสวยมากมันแบบมัน เหม็นเหม็นที่จะแรก <laughs> หยอกหยอก
ค่าขี่ลงอีกดิ
ถึงแล้วนะคะทุกคนหาดตาแหวนนะจ๊ะนี่ <laughs> แล้วก็จะมาเล่นน้ำกันนะคะกับจิ้งเหลนหนึ่งตัวค่ะ วางไว้ตรงไหนเอ่ย ไปเกาะสีชังนะทุกคนเกาะสีชังกี้ไม่ได้เล่น ได้มาเล่นที่เกาะล้านนะทุกคน อ้าว เบื้องไปไหน
เมื่อมาตอนแรกก็เพื่อนเล่นน้ำตะเทือ
อยากเล่นเจ็ตสกี เป็นยังไงบ้างน้ำดีไหม
น้ำดีน้ำดี
น้ำดี เค็มไหมมึงชิมดูหน่อย
นี่เนี่ยนี่เขาปาก
ไปเล่นน้ำกันค่ะ เค็ม เค็มมาก ออนถือแป๊บนึงกางเกงกูโหลดลง
เกาะล้านรอบที่ร้านก็ไม่น่าเบื่อ
เกาะล้านรอบที่ร้านก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
น้ำใสมาก
กิจกรรมควงไฟด้วยนะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านชื่อว่า อะไร โอเคเดี๋ยวบอก ตอนนี้เราก็มาทานข้าวเย็นกันนะคะข้าวเย็นของเราวันนี้ก็จะมี
ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้ง
แล้วก็
ตำไทย
ตำไทยไข่เค็มเป็นไฟรายแล้วก็นี่เลยค่ะน้ำผลไม้มีสี5
ไฟ น้ำผลไม้มีสี
นาทีต่อมา เป็นอันนี้เหล้าปั่นนะคะ
เออ ค่ะ
รสลิ้นจี่อร่อยมากค่ะ
น้ำผลไม้มีสีเราจะมาชิมกัน ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คืออิ่มค่ะ อิ่มแล้วก็พักท้องนะคะ นอนรอ ส่วนคนที่กำลังกินอยู่นะคะ ก็คือเพื่อน สู้ๆนะ สู้ๆจ้ะ พักท้องมันไป อิ่มมาก สวัสดีค่ะทุกคนเกาะล้านวันที่2นะคะ เราก็ย้ายที่พักค่ะ เราจะไม่ได้พักที่เดิม เราพักที่ใหม่ เราพักที่บ้านต้นทอง ซึ่งเราก็รอเช็คอินอยู่ เพราะว่ายังไม่ถึงบ่าย 2ตอนนี้ก็คือยืมมอไซค์ค่ะ มาออกมาเที่ยวเล่นรอนะคะ รอห้องพักค่ะทุกคน คนขับของเราเหมือนเดิม ไปจ้ะเราก็จะไปหาดเทียนกันนะคะ ทุกคน ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะ ทุกคนหาดเทียนนะคะ คือหาดเทียนอะในเกาะล้านอะที่รู้สึกว่าหาดเทียนเป็นหาดที่สวยที่สุดในเกาะล้านแล้ว แต่ว่า จะว่ายังไงอะมันก็สวยทุกที่นั่นแหละ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าหาดเทียนสวยที่สุด <laughs> นั่นแหละ นี่ค่ะ น้ำทะเลคือใสมาก เขียวๆอ่ะ น้ำทะเลคือดีมาก ทุกคน ดูดิ น้ำใสมาก ว้าว ดูดิ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ว้าว สวยเนาะ เรากำลังจะเดินไปหาน้องเป็ดนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเป็ดอยู่ตรงจุดไหนของหาดเทียน <laughs> ไปค่ะ ดูเพื่อนอยู่ข้างหลัง เออ นั่นแหละ ไปกันจ้ะ ทุกคน <laughs> ดูสภาพหน้า แล้วก็แวะทานข้าวนะคะขอบคุณค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับพวกเราแล้วนะคะ นั่นก็คือ ส้มตำค่ะ โอ้โห ร่างกายขาดปลาร้าไม่ได้เลย ทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวรอรอนมาสักครู่ก่อนค่ะบุ้งมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ว้าวทุกคนส้มตำไข่เจียวแล้วก็ผักบุ้งนะคะ มาเกาะล้าน <laughs> มากิน
ร้านป้าเตี้ยจ้ะร้านป้าเตี้ย
ร้านอะไรนะคะ
ครัวป้าเตี้ยจ้ะ
ครัวป้าเตี้ย
หน้าศาลเจ้าพ่อดำ
โอเคค่ะ นี่ ร้านครัวป้าเตี้ย หน้าศาลเจ้าพ่อดำค่ะ ทุกคน อร่อย อร่อยทุกเมนู กินก่อน ต้องกินก่อน กินจากร้านป้าเตี้ยนะคะ หน้าศาลเจ้าพ่อดำคือรอบที่แล้วอ่ะ กับกี้กับเพื่อนนะคะ ก็มากินที่นี่ อร่อยส้มตำอ่ะ อร่อย คือรอบที่แล้วกินส้มตำกันคือแบบ หอม น้ำลายไหล น้ำลายไหลน้ำลายไหล
เติมปลาร้า
ไม่แห้งหรอก เติมปลาร้าเข้าร่างกาย happy แล้ว โอ้ยมีแห้งสวง เอาใหม่ เป็นอย่างไรบ้างคะ
เลิศ
เลิศเลยเนาะ
คำแรกอ่ะ
happy happy มีแห้งไหล
มันเติมวิตามินอ่ะ
สาวอีสานของแท้
เติมปลาร้าอืม
ผัดผักบุ้ง อ๋อ อ๋อ
เอาตอนไหน
อืม ร้อนอ่ะ อร่อย อร่อย <laughs> ตอนนี้ก็มานั่งจิบเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ร้านนี้ค่ะ นี่ ชื่อนี้ วิบบาร์เหรอ
วิวบาร์หรือเปล่า
เออ นั่นแหละ ร้านนี้แหละค่ะ กินโกโก้ค่ะทุกคน รอเช็คอินนะคะ บ่าย 2 อากาศก็ร้อน รอวนไปจ้ะ ทุกคนคะ ลม ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดตายายนะคะ นี่เลย นี่คือบรรยากาศของหาดตายายนะคะทุกคน
เนี่ยค่ะ
ก็มีคนเยอะอยู่นะ ใครที่แบบว่าต้องการที่จะถ่ายรูปกับดอกเฟื่องฟ้าแบบเนี้ย
โอ้ยหมดมึงอีนุ่น
อยู่ที่หาดตายายนะคะ ทุกคน นะ ดีมาก บรรยากาศดีมาก วันนี้เราก็กลับแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ไปที่ท่าเรือกัน โอเค เดี๋ยวไปท่าเรือ แล้วก็บ๊ายบายเลยนะ <laughs> บ๊ายบายเลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาย
<laughs> หยือมาก ตอนนี้ยมมาก